แพลนต์เบสโปรตีนกับเวย์โปรตีน ถามว่ากินเพื่อ
ครับถ้าเป็น
คือจะไม่กินได้ไหมเพื่อชะลอวัยโอ้สบายครับจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องกินเยอะ เพราะว่ากินเยอะมันก็จะทำให้
ครับ
ร่างกายเผาผลาญเยอะ เผาผลาญเยอะนี่คือแก่เร็วนะครับบางคนเนี่ยชอบเผาผลาญเหลือเกินผมก็ไม่รู้ว่าจะเผาผลาญเอาอะไรเยอะเผาผลาญเยอะคือแก่เร็ว
ครับ
แล้วก็ ไม่ทำให้ไตทำงานหนัก ไต งวดที่แล้วรู้สึกว่าจะพูดผิดไปนิดนึงนะครับ ตัวไตจะสร้างแอมโมเนียแอมโมเนียเป็นพิษต่อไต ไม่ใช่ยูเรียนะครับยูเรียถูกสร้างที่ตับขับออกที่ไต แต่ตัวที่เป็นพิษต่อไตคือแอมโมเนียเพราะฉะนั้นเราก็จะ
ครับ
save ไตได้ถ้าเราไม่กินโปรตีนเยอะเกินไป
อืม
ถามว่ากินในกรณีไหนได้บ้างกินเพื่อลดน้ำหนัก อันนี้สนับสนุนแต่ต้องกินแทนมื้ออาหารนะครับไม่ใช่กินมื้ออาหารเสร็จฉันไปกินอันนี้ต่ออีก มันก็จะเผาผลาญโดยที่
อืม
ไม่จำเป็น แล้วก็กลุ่มเวย์โปรตีนแนะนำในคนที่ต้องการที่จะสร้างกล้าม
อืม
หรือบางแบรนด์ ก็จะมีการใส่วิตามินและเกลือแร่เพื่อช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ นะครับตัวเวย์โปรตีนถ้าเรากินเพื่อจุดประสงค์นั้นกินได้ครับแต่ก็กินในปริมาณที่เหมาะสมถ้าจะสร้างกล้ามก็คือไม่เกิน
อืม
1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัวกิโลกรัมต่อวัน หรือถ้าจะกินเพื่อ
ครับ
maintain กล้ามเนื้อ maintain รักษา ฮอร์โมนรักษาอะไรหลายๆอย่างในร่างกายเนี่ยก็สัก 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันก็พอครับ